เราไม่มีอะไรเหมือนกัน ต่างคนก็ต่างความฝัน เรานั้นไม่ควรมาเจอ แต่สุดท้ายชีวิตของฉันและเธอ เป็นเรื่องตั้งใจหรือเพ้อที่เราสองได้มาผูกพัน เมื่อไรที่ฉันไม่เจอเธอคิดถึงทุกนาทีห่างหายกันหลายวันก็เหงาใจอย่างนี้ เธอเป็นเหมือนกันบ้างไหม สิ่งที่มันกำลังเกิดกับเราทั้งสองคน เธอเรียกว่ามันความรักหรือเปล่า มันชอบกลเคยคิดถึงกันบ้างไหม เคยเหงาหัวใจบ้างไหม วันนี้เธอเป็นอย่างไร ตอบให้หายสงสัยให้รู้ที